ยำปลากระป๋องสุดแซ่บสไตล์หมูหมี ฝากติดตามช่อง YouTube หมูหมีจัดให้ด้วยจ้า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเลือกปลากระป๋องรสที่เราชอบ จากนั้นเปิดฝาเทลงถ้วย นี่ปลากระป๋องของเราจะได้ 2-3 ตัว ต่อไปมาดูวัตถุดิบของน้องหมูกันดีกว่า มีพริก 4 เม็ด หัวหอม 2 หัว มะนาว 1 ลูก เรามาเริ่มซอยพริกกันเลยดีกว่า ซอยจนครบทั้ง 4 เม็ดเลยนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดเลย หากใครชอบเผ็ดน้องหมูแนะนำให้เพิ่มพริกเข้าไปได้นะคะ จากนั้นเรามาเริ่มซอยหัวหอมกันดีกว่า เราจะซอยให้บางๆเลยนะคะ ถ้าน้องหมูหั่นแนวผิดแนวถูกยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แนะนำกันมาได้นะคะ ต้องหั่นแนวไหน <laughs> เมื่อเราซอยครบทั้ง2หัวแล้วนะคะ จากนั้นให้เราเททั้งพริกและหัวหอมลงไปในถ้วยได้เลย จากนั้นให้นำมะนาวมาฝานนะคะ ฝานทีละข้างนะคะ สังเกตว่ามันจะมีเม็ดออกมาด้วย น้องหมูต้องขออภัยนะคะ เสร็จแล้วให้เราบีบได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเปรี้ยวนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องคนแรงมาก คลุกเคล้าให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีนะคะ มีความเผ็ดของพริก มีความเปรี้ยวของมะนาว และมีความหอมของหัวหอมค่ะ ตอนสุดท้ายตกแต่งด้วยผักชีสัก 2-3 ใบ เพื่อให้อาหารดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ยำปลากระป๋องสุดแซ่บสไตล์น้องหมู คลิปหน้าน้องหมูจะพาทำเมนูอะไรนั้น ฝากติดตามช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ